สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาดูการฟิตซ้อมนะครับของก้องธรณีก่อนที่จะเจอกับน้องโอนะครับบอกไว้เลยนะครับว่าซ้อม PK นี่ซ้อมดีมากๆนะครับดูนะครับซ้อมหนักแบบนี้นะครับน้องโอเห็นแล้วนี่น้องโออาจจะมีหนาวก็เป็นได้นะครับเราก็รอดูนะครับดูว่าก้องธรณีซ้อมหนักแบบนี้แล้วบนเวทีจะชกออกมาได้ดีเหมือนที่ซ้อมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับเราก็มาดูคลิปการซ้อมของก้องธรณีเลยนะครับ เราก็ได้ดูการฟิตซ้อมของก้องธรณีแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าไฟต์นี้นี่ฟิตเกินร้อยจริงๆนะครับซ้อม PK นะครับเราก็รอดูวันชกจริงนะครับคือวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับซึ่งคู่นี้นะครับจะชกเป็นคู่เอกในรายการศึก ONE Fight Night นะครับเราก็รอดูนะครับว่าก้องธรณีจะสามารถย้ำแค้นน้องโอได้ หรือจะโดนน้องโอถอนแค้นนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับแล้วแฟนมวยนะครับรักใครชอบใครก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นได้นะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพื่อนๆแอดไลน์มาที่ @py24 ฝากไว้ด้วยครับ